รีวิวเลานจ์ SingaporeAirlines ที่สุวรรณภูมิแบบละเอียดนะครับ ทริปนี้ผมไปกันยาวๆนะครับ เลยเดี๋ยวจะลง detail ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ถ้าเกิดใครที่อยากจะบิน SingaporeAirlines ตอนนี้ที่เคาน์เตอร์เนี่ยเขาเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> ก็ไม่มีแบบเป็นช่องของ Business Class นะครับ ก็มาที่ Fast Track นะครับ เดินผ่านมาก็ไม่มีอะไร เข้ามาที่ Lounge นะครับ อยู่ใกล้กับประตูที่จะเดินไปที่ gate มากๆนะครับ Lounge SingaporeAirlines ผมบอกเลยว่าเป็น Lounge ที่ดีจริงๆนะครับทุกคน ข้อเสียมีเพียงน้อยนิดนะครับ ก็คือไม่มีที่อาบน้ำแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเมนูอาหารเนี่ยจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ เอาว่ากันที่บาร์ก่อนเลยแล้วกัน มีทั้งม็อกเทลค็อกเทลกันแบบเต็มที่นะฮะ สายดื่มเนี่ยไวน์ก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ดื่มก็ม็อกเทลสิครับ ไปต่อกันที่โซนอาหารนะครับ โซนอาหารเนี่ยเรียกได้ว่าครบครันสุดๆนะฮะ ทั้งผลไม้ชีสนะครับ หรือว่าโซนสลัดเนี่ยก็คือมาครบ ส้มตำยังมีเลยทุกคน ตรงโซนของทอดนะครับ ก็มีเครื่องที่คอยทำให้มันยังกรอบอยู่นะครับ ทั้งขนมปังแล้วก็ของทอดไปกว่านั้นก็คือข้าวผัดกุนเชียงอร่อยมากๆนะครับ ส่วนโซนขนมไทยก็ไม่น้อยหน้านะครับของ